รัฐบาลเตรียมมอบสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ประสานดึงคนดังมาเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทยค่ะ
นะครับแต่ว่า
นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเผยถึงกรณีรัฐบาลไทย
ถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงก็คืออันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเอกชนเขาขยับ นะครับ
มีความพยายามดีลกับศิลปินระดับโลก
เราจะเห็นได้ว่าทางสิงคโปร์แอร์ไลน์เองเนี่ยเขาเขาเป็น
ให้มาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว
โต้โผในเรื่องนี้ นะครับ
โดยเฉพาะคนดังระดับเลดี้กาก้า
แต่เราเนี่ยในเรื่องของขั้นตอน
นายสรวงศ์ระบุว่าประเทศไทยมีสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ
ในการ ทำต่างๆเนี่ยมันมันมีขั้นตอนของมัน นะครับ
องค์การมหาชน
ทีเซ็
ซึ่งเป็นองค์กรหลักที่จะไปเจรจา
ที่ ทางท่านนายกให้การบ้านไปในการที่จะดึง
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือกิจกรรมต่างๆ ที่จะดึงเข้ามาในประเทศไทย
อีเวนต์ระดับโลกเข้ามาเนี่ย
โดยจะใช้องค์กรนี้ตามหลักที่นายกรัฐมนตรีให้การบ้านไป
ทำทำการศึกษาแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการทำรายละเอียด
ในการที่จะดึงอีเวนต์ระดับโลกเข้ามา
เพื่อจะเสนอให้กับททท
ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการจัดทำรายละเอียดเพื่อเสนอต่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และทททก็จะเสนอ งบประมาณต่างๆเนี่ยเข้ากับ
จัดทำงบประมาณส่งมาให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้ง
ทางครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในเรื่องเรื่องของการทำรายละเอียดกับ ตัวบริษัทแม่ของเขานะครับแล้วก็ คิดว่าถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดนะครับน่าจะเข้าครม.ได้ภายในเดือนเมษาครับผม
ความเป็นไปได้ที่เราจะเห็นศิลปินระดับโลกมาเล่นที่ไทยที่เดียว
ได้เห็นครับได้เห็นครับได้เห็นแน่นอนครับเพราะว่ามีการพูดคุยกับทางบริษัทแม่ของศิลปินพวกนี้อยู่แล้วครับ